อ่ะไป
เพราะว่ามันจะไปบังมือ บังมือ ข้างล่างเรามืออยู่
ตูน ตูน ควงหนึ่งนาที อ่ะตีครับไป ฉกบนครับพี่ตี ดูระยะด้วยครับเข้าไปในเหลี่ยมเขาอันตรายพี่ดูกาดเขาด้วย ขาข้างไหน ล่าง เช็คเช็คเช็ค ฮึบโอ้ยล่างในไม่ได้พี่พี่ดูก่อน ลึกไป เอาลงแค่ปลาย มือ นั่นแหละ ดูขาเขาครับพี่ขาเขาเปลี่ยน บน สวยครับ สองต่อหนึ่งตลอดนะวางสองวางหนึ่งคุมสองวางหนึ่งคุมสองนะครับ มือมาแล้วผมเห็นแล้วไงเออวางหนึ่งวางหนึ่งคุมสองไว้ พี่เห็นยางล่างเอ้ยไม่ได้ ล่างในพี่ สวยครับ ล่างในตะวันชักขาหลอกพี่ตี สองจังหวะครับ สวยครับ พี่ตลบตลบธรณีพี่สองจังหวะเอาใหม่ครับ ลองดู อืม เอาใหม่เอาใหม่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 ดูจังหวะเข้าออกด้วยครับ สวยครับ ทีไม่เข้าไม่เข้าเส้นตรงนะพี่ ตัดข้างตัดข้างสามเหลี่ยม ตัดข้าง โยเดินเดินสามจังหวะครับพี่ สามจังหวะ ฉากสามฉากสามฉากสาม เอางงงงฉากสามตะวันทำให้ดูฉากสามฉากสามเล่นนอก ฉากสามฉากสามเล่นนอกเร็วเร็วเร็ว เวลาน้อยแล้ว เร็ว เฮ้ยเฮ้ย โยก เช็คซ้ายขวาซ้ายเออซ้ายขวาซ้ายลึก
อ๋อ
ซ้ายซ้ายหลอกขวาขวากลาง ซ้ายลึกเฮ้ยหนึ่งสองฉากสาม
หนึ่ง สอง
อ่าฉากสามแล้วเข้าเข้าออกห่างนะครับออกห่างเข้าลึกให้เขาหมุนตัว โยกให้เขาหมุนหมุนตามอ่านั่นแหละพี่ไปเรื่อยต้อน สวยครับ พี่อย่ายกขาหลังยกขาหลังถอนตัวไม่ได้ ลึกไปลึกแล้วมั่วแล้ว เอามาอย่างนี้เปลี่ยนเป็นชกเอาอึ๊บ
หนึ่ง สอง
เหิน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 พี่ข้ามธรณี อ่ะพุ่งเหินเลย สวย ธรรมดาเข้าเส้นตรงแหกด่านเปิดด่านเปิดด่าน เปิดด่านเปิดด่านดูจังหวะตี ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูก่อนดูก่อนยังเขาแน่นอยู่เขาแน่นอยู่ สวยนั่นแหละ ตีเช็คก่อนครับตีเช็คก่อนถ้าแข็งแรงยังไม่เข้าตีเช็คก่อน เปิดด่านได้ยัง ดูโยกดูโยก สวย ทีนี้ถ้าเปิดด่านเขากดลงปุ๊บกดลงปุ๊บฉกบนนะพี่ อ่าอยู่ในตัวเดียวกันอยู่ในตัวเดียวกัน ตีจริงตีจริง เช็คเช็ค พี่ลึกไปครับแล้วข้างในพี่ไม่ไม่คุมดาบเขา ไม่คุมดาบเขาถ้าเขาตวัดมามันสู้จริงไงเขาก็ตีพี่เขาไม่ยืนให้เราตีหรอก นะครับ อ่ะนี่ตีถือ อีกเรื่องเช็คพี่ โดนนะครับ สองจังหวะหนึ่งนะครับ จังหวะล่างครับ โดน้
โอ
โดนครับ บังนอกบังในตีบน
อื ม
เลย เลย มือ ฉกบนลากมา ฉกบนแล้วฉกฉกเออโอ้ เข้าเลยลูกเข้ามาเข้า เนี่ย บน คู่ลากมาเล่นมือไปบนบนลากมาตัว
ตาย
โยกพี่โยกดีๆ
ครับ
เล่นกันให้หน้ามืดไปเลย พอละ